บูชิโด วิถีแห่งนักรบที่เต็มไปด้วยความหมายลึกซึ้งในคุณธรรมและความซื่อสัตย์ การปฏิบัติตามหลักบูชิโดไม่ใช่เพียงการต่อสู้เพื่อชนะในสงครามเท่านั้น แต่มันเป็นการใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยเกียรติและความจงรักภักดี และนี่คือ10คำพูดที่สะท้อนแนวคิดของบูชิโด จงดูแลจิตใจดั่งคมดาบของเจ้า ซามูไรนั้นต้องฝึกฝนจิตใจ เช่นเดียวกับที่ดูแลดาบให้แหลมคมอยู่เสมอ ความกล้าหาญไม่ได้อยู่ที่การไม่กลัว แต่คือการก้าวไปข้างหน้าแม้จะมีความกลัว ความกล้าหาญที่แท้จริงนั้น คือการเผชิญหน้ากับความกลัวและเอาชนะมันได้ อย่าให้ความโลภนำทางจิตใจ แต่ให้เกียรติและความยุติธรรมเป็นผู้นำ ซามูไรนั้นเชื่อว่าความยุติธรรมและเกียรติยศควรเป็นสิ่งที่นำทางในการดำเนินชีวิต เกียรติคือสิ่งที่รักษาไว้ด้วยการกระทำที่มีคุณธรรม การกระทำที่เต็มไปด้วยคุณธรรมเป็นหนทางเดียวที่จะรักษาเกียรติยศเอาไว้ได้ การฝึกฝนเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง ซามูไรที่ไม่เคยหยุดฝึกฝนคือซามูไรที่แท้จริง การฝึกฝนทั้งร่างกายและจิตใจอย่างไม่หยุดยั้ง คือหัวใจของการเป็นซามูไรที่สมบูรณ์แบบ การมีชีวิตอยู่อย่างสมเกียรติและตายอย่างกล้าหาญถือเป็นความสมบูรณ์แบบของชีวิต เหล่าซามูไรต่างเชื่อว่าความตายที่สมเกียรติในสนามรบคือที่สุดของการใช้ชีวิต ความจงรักภักดีเป็นสิ่งสูงสุดของซามูไร ซามูไรนั้นจะยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อเจ้านายของเขาโดยไม่มีคำถาม ความซื่อสัตย์เป็นเกียรติของซามูไร ในวิถีบูชิโด การรักษาคำสัญญาและความซื่อสัตย์ต่อผู้อื่น เป็นสิ่งที่ทำให้ซามูไรนั้นมีเกียรติ การไม่เกรงกลัวต่อความตายถือเป็นวิถีนักรบ การเผชิญหน้ากับความตายอย่างไม่หวาดหวั่นคือหัวใจของความกล้าหาญของซามูไร การตัดสินใจที่แน่วแน่และรวดเร็วคือหัวใจของบูชิโด เพราะการตัดสินใจที่เด็ดขาดและไม่ลังเล เป็นสิ่งที่แสดงถึงความเป็นผู้นำนั่นเอง บูชิโดไม่ได้เป็นเพียงวิถีของนักรบเท่านั้น แต่นี่คือแนวทางในการใช้ชีวิตอย่างมีเกียรติซื่อสัตย์และยุติธรรม แล้วคุณล่ะ มีหลักการของบูชิโดอยู่กับตัวเองกี่ข้อ บูชิโด วิถีแห่งนักรบที่เต็มไปด้วยความหมายลึกซึ้งในคุณธรรมและความซื่อสัตย์ การปฏิบัติตามหลักบูชิโดไม่ใช่เพียงการต่อสู้เพื่อชนะในสงครามเท่านั้น แต่มันเป็นการใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยเกียรติและความจงรักภักดี และนี่คือ10คำพูดที่สะท้อนแนวคิดของบูชิโด จงดูแลจิตใจดั่งคมดาบของเจ้า ซามูไรนั้นต้องฝึกฝนจิตใจ เช่นเดียวกับที่ดูแลดาบให้แหลมคมอยู่เสมอ ความกล้าหาญไม่ได้อยู่ที่การไม่กลัว แต่คือการก้าวไปข้างหน้าแม้จะมีความกลัว ความกล้าหาญที่แท้จริงนั้น คือการเผชิญหน้ากับความกลัวและเอาชนะมันได้ อย่าให้ความโลภนำทางจิตใจ แต่ให้เกียรติและความยุติธรรมเป็นผู้นำ ซามูไรนั้นเชื่อว่าความยุติธรรมและเกียรติยศควรเป็นสิ่งที่นำทางในการดำเนินชีวิต เกียรติคือสิ่งที่รักษาไว้ด้วยการกระทำที่มีคุณธรรม การกระทำที่เต็มไปด้วยคุณธรรมเป็นหนทางเดียวที่จะรักษาเกียรติยศเอาไว้ได้ การฝึกฝนเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง ซามูไรที่ไม่เคยหยุดฝึกฝน คือซามูไรที่แท้จริง การฝึกฝนทั้งร่างกายและจิตใจอย่างไม่หยุดยั้ง คือหัวใจของการเป็นซามูไรที่สมบูรณ์แบบ การมีชีวิตอยู่อย่างสมเกียรติและตายอย่างกล้าหาญถือเป็นความสมบูรณ์แบบของชีวิต เหล่าซามูไรต่างเชื่อว่าความตายที่สมเกียรติในสนามรบ คือที่สุดของการใช้ชีวิต ความจงรักภักดีเป็นสิ่งสูงสุดของซามูไร ซามูไรนั้นจะยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อเจ้านายของเขาโดยไม่มีคำถาม ความซื่อสัตย์เป็นเกียรติของซามูไร ในวิถีบูชิโด การรักษาคำสัญญาและความซื่อสัตย์ต่อผู้อื่น เป็นสิ่งที่ทำให้ซามูไรนั้นมีเกียรติ การไม่เกรงกลัวต่อความตาย ถือเป็นวิถีนักรบ การเผชิญหน้ากับความตายอย่างไม่หวาดหวั่น คือหัวใจของความกล้าหาญของซามูไร การตัดสินใจที่แน่วแน่และรวดเร็ว คือหัวใจของบูชิโด เพราะการตัดสินใจที่เด็ดขาดและไม่ลังเล เป็นสิ่งที่แสดงถึงความเป็นผู้นำนั่นเอง บูชิโดไม่ได้เป็นเพียงวิถีของนักรบเท่านั้น แต่นี่คือแนวทางในการใช้ชีวิตอย่างมีเกียรติซื่อสัตย์และยุติธรรม แล้วคุณล่ะ มีหลักการของบูชิโดอยู่กับตัวเองกี่ข้อ